ปกติเราจะกินแบบนี้ แต่ผมไปเห็นใน TikTok มาทุกคนแบบต้องไปลองอ่ะ ไม่ไหวละ วันนี้แหละจัดเลย สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ติดเต๋านะครับ วันนี้ติดเต๋าจะมารีวิวอาหารสุดแปลกนะครับผมที่ผมไปเห็นมาใน TikTok นะครับผมนี่เลยครับราเมนใส่ไอติมโคนนี่ใส่ชุดนี้ก็คือว่าเล่นกอล์ฟวันนี้ไปไปตอนเช้าก็คือไปแข่งกอล์ฟมาแล้วก็สไลด์ดู TikTok แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยกินราเมนแล้วก็ใส่ไอติมโคนมันจะเข้ากันได้ยังไง ของคาวกับของหวานแล้วเอามาใส่ในถ้วยเดียวกัน วันนี้ก็เลยจะมาพลีชีพครับให้กับแฟนๆติดเต๋าได้ชมกันงั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันเลยครับผมราเมนใส่ไอติม
ไอติมมันจะกินกับราเมงได้ไงครับพ่อเต๋าหาทำอะไรแปลกๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลหรอกแฮปปี้ไม่พาไปนะ
นี่ครับผม original ราเมงนะฮะอ่าหมูชาชูไข่นะครับผมแล้วก็ผักต่างๆนะครับ อย่างแรกนะครับเรา โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือราไม่รู้ว่าเรียกราเมนหรือว่าราเมงภาษาอังกฤษมัน R A M E N ใช่ไหมแต่ว่าคนไทยเรียกราเมงนะงั้นเรียกแบบคนไทยเลยราเมงและนี่คือไอติมโคนนะครับเราจะเอามาใส่ในราเมงแล้วก็มาคลุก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 ให้มันเข้ากันมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเริ่มเลยครับ ใส่ลงไป ดูนะฮะเราก็จะมาตักราดเลยนะครับราดเลยเดี๋ยวชิมน้ำซุปแป๊บนึง อุ่นๆอยู่ได้อร่อยอ่ะ <laughs> น่ากินไหม
น่ากินอยู่นะ
เหรอ
<laughs> อืม
น่ากินเหรอลองกินไอติมเป็นชิ้นๆดูแล้วก็กับน้ำซุปราเมง คำแรก work ป่ะวะ ปลาแรมปลาแรมอ่ะรสชาติไอติมมันเยอะกว่า โอ้โหหวานอ่ะเพราะว่าไอติมมันหวานนะมาชิมเส้นกัน หวาน หนักหวานเลยเนี่ยแต่หอม หวานหอม หอมกลิ่นไอติมอ่ะมาชิมหมูกันนะ หมูชาชู อืม อืม กับหมูนี่พอดีหมูเค็มเจอของหวานเข้าไปพอกัดเข้าไปอืมมาชิมไข่บ้างไข่ไข่ อืม ได้ work แต่น้ำซุปไม่ไหวจริงหวานไปคำใหญ่หิวข้าวไงเพิ่งไปเล่นกีฬามา มันไม่ใช่รสชาติราเมงที่ที่เรากินประจำอ่ะมันจะเป็นราเมงแบบรสชาติหวานใส่น้ำตาลเยอะแล้วก็มันพิเศษตรงที่มันมีกลิ่นของไอติมที่เราซื้อมาสมมติว่าเราซื้อไอติมวานิลามาใช่ไหมครับมันก็จะมีความหอมของไอติมวานิลาส่วนที่พี่เต๋าซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นไอติมรสนมและ white chocolate มันก็จะมีความนมแล้วก็ความ white chocolate มาในน้ำซุปของเขาแล้วก็พอมาผสมกับความเค็มของมันเนี่ยมันก็จะแบบออกมากลมกล่อม แต่หนักไปทางหวานหนึ่งขอชิมโคนก่อน
ไฮไลท์เลยอันเนี้ย
ไฮไลท์เลยโคนหมูชาชูแล้วก็ผักนิดหน่อย ก็เป็นรสชาติที่แปลก สัมผัสที่แปลก แปลกอะแล้วในโคนมันยังเหลือไอติมอยู่อะ น้ำซุปมันยังไม่เข้าไปไอติมเย็นใช่ถามจริงว่าชอบกินแยกต่างหากไหมแยกดีกว่า
แยกเฉยก็ดีอยู่แล้ว
แยกเฉยๆก็ดีอยู่แล้วชามต่อไปครับ เป็นรสต้มยำราเมงต้มยำนะครับผมไป search มาแล้วครับว่าราเมงเนี่ยแล้วกินกับไอติมที่แบบมีรสชาตินมเนี่ยราเมงสูตรไหนอร่อยต้องเป็นราเมงที่มีรสชาติเผ็ดถึงจะเข้ากันได้ดีก็คืออันนี้ต้มยำนะครับแล้วเขาบอกว่าเทรนด์นี้นะครับเริ่มมาจากร้านแฟรนเคนที่จังหวัดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วเขาปล่อยภาพออกมาแล้วคนก็สงสัยว่าแบบมันกินได้จริงเหรออะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ไปกินกับรสชาติ original ไงรสชาติมันก็เลยปะแหล่งปะแหล่งแปลงแปลงปะแหล่งปะแหล่งปะแหล่งแปลงแปลง
ปะแล่มปะแล่มเลยว่ะ
เออปะแล่มปะแล่มอ่าแล้วก็ครั้งนี้พี่เต๋าจะใส่ไอติมให้น้อยลง อ่ะต้มยำราเมงกับไอศครีมนม white chocolate นะครับรสชาติจะเป็นยังไง เฮ้ยเอาจริงปะ คลิปนี้เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นทั้งนั้นนะครับมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย กลิ่นต้มยำยังแรงอยู่นะฮะ ชิมกัน อืมอืม เหมือนจะดี ทรงดีแล้วทรงดีแล้วเนี้ยน้ำซุป อ๋อ เฮ้ยมันกลมกล่อมมากอ่ะมัน มันเข้ากันได้ดีอ่ะมันมีทั้งกลิ่นหอมของต้มยำแล้วก็กลิ่นหอมของไอศครีมอ่ะ เหมือนชามเมื่อกี้ไอติม กับน้ำซุปจะเป็นยังไง เฮ้ยมันไม่ปลาแล่มอ่ะเหมือนกับที่ ที่ในข่าวบอกเลยว่า พอมันผสมกับความเผ็ดแล้วเนี่ยมันลงตัวอันนี้ไม่ได้แบบโอเวอร์นะอ่ะชิมหมูบ้างครับ กลมกล่อม ดูดีโคนบ้างดีกว่าเส้นเรากินไปแล้ว ชิมโคนเลย อืม work อันนี้ work อันนี้พี่เต๋าให้ผ่านโอเคมีมื้อเย็นกินแล้วชามแรกอาจจะไม่ได้กิน TikTok สามารถทำให้เราเนี่ยสรรหาของแปลกๆมากินได้ผลที่ได้ออกมานะครับถือว่าเป็นที่น่าพอใจพิสูจน์แล้วว่ามันกินได้จริงๆโซเชียลนะครับผมสามารถทำให้เราสรรหาสิ่งแปลกๆนะครับผมมารีวิวได้เสมอและพี่เต๋าก็ได้ตกเป็นทาสของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็ให้น้องๆหนูได้ดูนะครับว่าอันไหนกินไม่ได้อันไหนกินได้แต่ถ้าน้องๆหนูอยากจะไปทำตามอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมก็ต้องรอดูลำไส้ของผมกระเพาะของผมก่อนว่าจะรับได้ไหมเดี๋ยวจะมาตอบในคอมเมนต์ว่าไหวหรือไม่ไหวสรุปนะครับว่าราเมงผสมไอติมเนี่ยสามารถทานได้แต่พี่เต๋าไม่แนะนำผสมกับ original นะครับเพราะรสชาติไม่ได้เลยแต่ว่าพอมันผสมกับต้มยำหรือว่าราเมงที่มีซุปมิโซะที่มันเผ็ดๆเนี่ยเข้ากันได้ดีอย่างแน่นอนอ่ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้มารีวิวนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะฮะเวลาพี่เต๋าอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ได้เข้ามาคุยกันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะไปกดหัวใจให้รัวๆเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ส่วนนี้เอาออก
เฮ้ยเก็บไว้สิ
นี่เก็บไว้ทำอะไร
เก็บไว้กิน
ฮ่าฮ่า sorry sorry